ลียดปีใช่ไหมน้อง
ไม่เกลียดค่ะ
ครับ พี่ต้องไม่ต้องถามเลยนะว่าน้องรักพี่ไหมอ๋อแต่เพียงไม่เกลียดพอ ใช่ไหมถึงไม่เกลียดในความหมายก็คือรักใช่ไหมไม่เกลียดเลยดิ ถึงพี่ต้องดีดีว่าน้องสาวนี่ คือชีวิตนี้พี่ต้องแต่ชีวิตที่เหลืออยู่ที่จะดูแลน้อง
นะจ๊ะ
ครับ ชีวิต
ต้องหางานเงินช่วยแม่ต้องมาหาผักไปขาย พี่ทองนี่เป็นคนที่น่ารักมาก พี่ทองทำได้ทุกอย่างเพื่อน้อง เมื่อวันนั้นวันที่ฝนตกหนักน้องตากผ้าไว้ที่ราว พี่ทองก็ยังไปเก็บผ้าให้กับน้อง ในขณะที่ฝนกำลังตกหนัก แต่ว่าตากฝนหาแดดเขาว่าส่วนมากจะป่วยนะพี่ พี่ทองไม่ป่วยไข้เลยจ้า
ที่ตายกันแล้ว เฮ้
พี่ทองไม่สบายเลยจ้า
ครับ
พี่ทองเอาไปกลางฝนทำไม
เบอร์เตอร์ พี่ต้องไปเก็บป้ายน้องเข้าใจไหม ครัวน้องจะไม่มีสบายใจ นั่นนะพี่ต้องจะไม่ได้เลขความสุขกับมาบนน้อง พี่ต้องทำได้ตั้งเป้เปิดเตอร์นี้
แต่จ้า
ครับ
ทำไมพี่ทองมีเลือดจ้า
ก็วันนั้นในวันที่ไปเก็บป้ายน้องเลย ลมพัดลมหัวดวน พัดกิ่งยางหักไส้หัวปีหัวเอกต้องเก็บต้องไล่เข้ม
โถน่าสงสาร
ไอ้ยัดแมนไม่ตายกูไม่ดังกว่าป้า เราหัวเอกไปย่อยโต เวอร์ร้อยงั้นมันว่าโตน่าสงสารมันจำย่อกูที คนเราเนี้ยแหละมือปบไว้แต่ไม่ตายก็ไม่ดีแกว่าป้า เฮ้
ไม่ได้ไปหยอกเขา หยอกพี่ทองนั่นแหละ
ครับ น้องไม่เกลียดปีใช่ไหมน้อง
ไม่เกลียดค่ะ
ครับ พี่ต้องไม่ต้องถามเลยนะว่าน้องรักพี่ไหมอ๋อแต่เพียงไม่เกลียดพอ ใช่ไหมถึงไม่เกลียดในความหมายก็คือรักใช่ไหมไม่เกลียดเลยดิ ถึงพี่ต้องดีดีว่าน้องสาวนี่ คือชีวิตนี้พี่ต้องแต่ชีวิตที่เหลืออยู่ที่จะดูแลน้อง
นะจ๊ะ
ครับ ชีวิตที่เหลืออยู่ ประมาณตรงวันไม่ ที่เหลืออยู่ทั้งหมดพี่จะดูแลน้องตุ่มเต้เปิดเต้นะน้องนะ กินนี้กันแต่น้องโยกับปีนี่ถือว่า ปีจะรักเต้คนเดียว
พี่ทองเปรียบเหมือนพี่ชาย
ผู้แพ้ได้แค่คำว่าพี่ใจ อย่าว่าพี่ใจเลย
ทำไมอ่ะ
คือน้องไม่รู้ความในนะ
ความใน
ครับว่าใจพี่ต้องตามป้ายน้องเลยได้พี่ต้องจะป้ายเลย เห็นไหมคือคนมันปีนี้ถ้าพูดไปแล้วคือปีนี้ คืออย่าแรงว่ากู รอยมันรักแต่ไม่สบายกันนี่แก มันรักอยู่นั่นแล้วแต่ไม่จะบอก เข้าใจไหม แต่ว่าคนเราใช่ไหมถือว่ามีใจไปเรื่อยๆเลยนี่ ความรักของเธอใช่ไหมสำคัญจะเจนเลย กูตื้อไว้ไปเฉยแปรไก่ทองยิ่งจบบา โยมันปี้ยิ่งจบเลย คนเรามันอยู่ที่ชื่อแกเว้ย คนถ้าเจอดียิ่งชอบไม่ใช่ต้องเกี่ยวกับความหล่อ นะหน้าตามันไม่เกี่ยวคนเราใช่ไหมใช่ไหม การุมมันเป็นโตดูรูปโลกเป็นโรค มึงอย่าลืมกับมันที่เขาเล่นกันอย่างใจได้เตเบ้อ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 นี่ กวนชื่อทอง คำว่าทองมันมีความหมายแกยอดเรื่องเรื่อง ที่อยู่ในส้วมไม่ใช่ กี้แหละ คำว่าทองไงโต้มึงต้องจำนึกทองมันเป็นของแต่เรื่องอารามสวยเส้นปราทัดเมืองนครยอดใกล้แกยอดทอง เรียนกินตีร้อยว่าเปื่อนยุ่มดีเรียนเคยมันทอง กรวยแกกรวยตีร้อยว่าเปื่อนก้มทอง ย่ามองแต่ก็ใช้มาตั้งแต่สมัยปู่ย่ากรวยทอง กันดิดแต่ว่าดังว่าเปื่อนตาทอง คำว่าทองตุประการนี้มีความหมายเหมาะแล้วดีเป้คำว่าทองนี้หมอทองนี่ดีเป็น โอ้แต่เมียมึงไล่ปัวแต่ดอกทองอันดีกันเนี่ยนะ ที่เขาลือกันทั้งหมู่บ้าน ไม่ใช่นั่นแล้วก็ปูกว่าบ้าน ต้องเอินกันลุยใช่มึงไม่ยกมาเปรียบเทียบอ่ะ ต้องดีเป็นนะจัดเป็ดวะ ต้องดีเป็นไม่อันแม่มึงตายไม่ใช่ปลาอูปลองตองเหรอ เวโลก็ปูปลองตองยิกวิ่งประดวนหน้าตาย อย่างไรวะคุณน้อง ที่จีบยิงเนี่ยแม่มัวโยมันติดใช้น้ำยาง ผมไม่ต้องนะป้าไปใช้น้ำยางจอยเป็นร้อนนะ